สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นท่าดิบเพลงบ้านนี้ฉันรักนะครับ มีด้วยกัน 4 8 นะครับ แปดที่ 1 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แปดที่ 2 ครับ ไขว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 แปดที่ 3 ทัดซ้ายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แปดที่ 4 ถอยครับ 1 2 3 4 หมุนไปด้านซ้ายครับ 5 6 7 8 เริ่มใหม่นะครับ ไปที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 ไปที่ 2 ก้าวไขว้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไปที่ 3 แตะข้างนะคะทัดซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ไปที่ 4 ถอยหลังครับ 1 2 3 4 หมุนไปด้านซ้ายครับ 5 6 7 8 ทำให้ครบ 4 ทิศนะครับ ขอบคุณครับ